สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนาย iLlusionista ในเกม Genshin Impact อีกแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร เขาเรียกว่าอะไร เปิดเผยตัวละครใหม่ สาม ตัวที่จะมาในแพทต่อไปหรือแพท สามจุดหนึ่ง เนาะ ก็มีด้วยกัน สาม ตัวได้แก่ Cyno Nilou แล้วก็ Candace ครับ ก็เดี๋ยวกันไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลย วันนี้ก็จะมาดูเรื่องแบบว่านิสัยประวัติความเป็นมาคร่าวๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไปดูที่ตัวแรกเลย Cyno Cyno มีฉายาว่า Judicator of Secrets เนาะ แล้วก็ชื่อมีฉายาอีกอย่างว่า General มหามาตรา ก็อันนี้ก็จะเป็น <coughs> คำกล่าวที่พูดถึง Cyno เนาะว่าแบบว่าถ้าเป็นพวกเป็นนักวิชาการในสถาบันอะคาเดมิยะเนี่ย ถูกเรียกไปพบโดย Cyno เนี่ย แปลว่าแปลว่าต้องทำผิดร้ายแรงแน่นอนนะเนาะ ก็คือความผิดร้ายแรงในที่นี้หมายถึงแบบว่าความผิดที่เกี่ยวกับวิชาการอะเนาะ เพราะ Sumeru เป็นเมืองแห่งวิชาการก็จะแบบค่อนข้างซีเรียสในเรื่องการทำผิดทางวิชาการเนาะ ไม่ว่าจะเป็น plagiarism plagiarism ก็จะหมายถึงการคัดลอกผลงานโดยไม่ให้เครดิตเนาะ แล้วก็ bribery bribery ก็จะหมายถึงการยัดเงินใต้โต๊ะอะไรแบบนี้ ถ้า Cyno จับได้อะไรอย่างนี้ก็คือโดน Cyno จับไปลงโทษแน่นอน โหดู <laughs> ดูโหดร้ายมากเลยนะ Cyno แบบโหดูเข้มมากๆตัวละครนี้ โอเค ไปต่อที่ตัวละครต่อไป ก็ตัวละครต่อไปคือนีโลเนาะ นีโลก็มีฉายาว่า Dance of Lotus Light แล้วก็ Star of Subia ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน Subia อะไรวะนะ อ่านไม่ออก ซู ซูบาย ซูบาย ซูบายไปก่อนแล้วกัน ซูบาย อ่านให้มันแบบแขกๆหน่อย ซูบาย Star of Subai Theater ก็คือเหมือนเป็นดาวรุ่งของโรงละครที่มีชื่อว่าซูบายอะไรอันเนี้ยนะ การรำของเธอนี่มันแบบดูงดงามเหมือนเป็นดอกบัวที่แบบ ก็อันนี้ก็เป็นคำพูดของคนที่เคยไปดูการแสดงที่ผ่านมาของนีโร่เนาะว่าแบบว่า เออ มันดูแบบงดงามมากอะไรแบบนี้ อลังการมาก แสงสี ดนตรีประกอบ การร่ายรำของนีโร่ที่แบบมันทำให้สะกดจิตคนดูได้เลย มันทำให้คนดูเหมือนแบบ เหมือนแบบนึกว่านีโร่เนี่ยหลุดออกมาจากเทพนิยาย ออกมาจากโลกแฟนตาซีอะไรอย่างนี้เลย เออ แต่นีโร่ก็เวลาที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาที่ไม่ได้แสดงอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่อยู่หลังเวทีก็จะแบบว่าเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไปเลย ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงอ่อนหวานอบอุ่นยิ้มสดใสอะไรแบบนี้นะ แหม ก็คล้ายๆยุนจินเนาะ นีโร่จะว่าไปประวัติความเป็นมาเนี่ย ก็ดูเหมือนยุนจินตรงที่แบบว่า เวลาที่เธอแสดงอยู่แบบว่า เธอก็จะดูแบบงดงามอะไรอย่างนี้ แต่แบบภายในก็แบบเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดานี่แหละ โอเค ตัวละครตัวสุดท้าย ตัวใหม่ที่จะมาในเพจ สามจุดหนึ่ง มีชื่อว่า Candace ฉายาก็คือ Golden Vow แล้วก็ Guardian of Aaru Village พวกทหารรับจ้าง พวกโจรที่เคยไปเจอ Candace หรือเปล่ามั้ง ไม่แน่ใจ จะแบบดูหวาดกลัว Candace มากเลยว่าแบบดูเป็นคนที่แบบว่าการที่แบบเธอมีตาสองสี นี่แบบดูเหมือนแบบได้พลังจากเทพเจ้า ดูแบบเป็นคนที่มีฤทธิ์มีเดชอะไรอย่างเงี้ย สามารถควบคุมควบคุมทรายให้แบบไปถล่มศัตรูอะไรอย่างงี้ได้เลย เป็นการล้าปะเนี่ย <laughs> แล้วก็พวก Treasure Hoarder พวกทหารรับจ้างอะไรเงี้ยดูหวาดกลัว Candace มากเนาะ แต่คือก็จะมีคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับไอ้พวกนี้เหมือนกันเนาะ ก็คือมีคนที่เคยไปที่เคยผ่านไปแถวแถวหมู่บ้านอารุ เคยเห็น Candace เนี่ยเอาน้ำเอาอาหารมาให้ทหารรับจ้าง หรือเอามาให้พวกโจรที่ผ่านผ่านมาแถวแถวหมู่บ้านแล้วแบบอดน้ำอดอาหารมาอะไรแบบนี้ อืม ก็ดูเป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าจะชอบนะว่าแบบดูเท่แล้วแบบดูเซ็กซี่มาก ผิวแทนด้วยอะไรแบบเนี้ย เออ ตาสองสียิ่งแบบเท่เข้าไปใหญ่ ถือโล่ด้วย ดูสมเป็นการเดียนอะ ดูสมเป็นผู้พิทักษ์จริงๆ โอเค ต่อไปก็จะไปพูดเรื่องอาวุธดีกว่าเนาะ ส่งท้ายคลิปในส่วนของอาวุธแล้วก็ธาตุที่เขาเขียนไว้ก็คือเป็น Electro เป็นธาตุสายฟ้าเนาะ ไซโน ส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นหอก ตอนที่นิโร่ โอ้ย กดข้ามไป ตอนที่นิโร่
ส่วนธาตุก็เป็นธาตุน้ำเนาะ
อาวุธไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่คงจะเป็นอาวุธที่แบบทำให้เธอรำได้แบบสวยงามเนาะ รำได้แบบดูแบบสวยๆหน่อย ก็น่าจะเป็นสื่อเวทหรือไม่ก็อะไรที่มันแบบคงไม่ใช่ดาบใหญ่อะ ผมฟันธงไปเลยว่าไม่ใช่ดาบใหญ่แล้ว <laughs> จะจะรำด้วยดาบใหญ่ก็ดูจะแบบหนักเกินไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบดาบเล็ก หรือไม่ก็สื่อเวท มีอะไรกัน ดาบธนูก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่า <laughs> รำด้วยธนูก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกัน ก็สื่อเวทดาบเล็ก แล้วก็หอกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนยุนจินอะไรอย่างเงี้ยที่รำได้เนาะ ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นสามอาวุธนี้แหละ ธนูกับดาบใหญ่น่าจะ <laughs> น่าจะรำได้ยาก ก็ไปต่อที่ตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวละครสุดท้าย ตัวละครสุดท้ายก็ Candace เนาะ Candace ก็ดูจากพื้นหลังก็เป็นธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะ สีฟ้า แล้วก็ดูจากอาวุธที่เธอถือก็เป็นหอกเนาะ อะไรกัน แล้วก็ดูที่สะดุดตาผมสุดเลยเกี่ยวกับ Candace ก็คือ อ่า มือซ้ายเนาะที่ถือโล่ไว้ ก็คือมันเป็นตัวละครแรกในเกมเลยป่ะที่ถือโล่ ตอนนี้ในเกมยังไม่มีตัวไหนถือโล่นะ ไม่รู้ว่าโมเดลในเกมของ Candace ออกมาจะถือโล่ด้วยไหม แต่คือถ้าถือโล่ด้วยนี่จะเป็นอะไรที่แบบดูเท่มากๆ ก็มีอะไรต้องพูดอีก อ๋อ ผมเพิ่งตรัสรู้อะไรได้อย่างหนึ่ง หลังจากได้เห็น Candace อะไรรู้ไหมผิวสีครับ การที่ Candace เป็นผิวสีแทน แล้วการที่เขาบอกว่าเธออยู่เป็นเธออยู่ในหมู่บ้านอารุซึ่งอยู่ในทะเลทรายเนาะดูดูจากโพสต์โพสต์เมื่อโพสต์ที่แล้วเนาะนั่นแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าใน สามจุดหนึ่ง พื้นที่ส่วนทะเลทรายของของ Sumeru จะเปิดให้เราได้สำรวจกัน ไม่มากก็น้อยอาจจะเปิดเปิดแต่คือมีมันต้องมีโซนทะเลทรายเปิดสำรวจแน่นอน เปิดให้เราสำรวจแน่นอนใน สามจุดหนึ่ง เพราะว่าดูจากผิวสีแทนแบบนี้ยังไงก็อยู่โซนทะเลทรายครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่ Candace จะอยู่ในโซนป่าดิบชื้น ก็แปลว่า สามจุดหนึ่ง นี้คอนเทนต์ไม่แพ้ สามจุดศูนย์ แน่นอน นี่ขนาด <laughs> สามจุดศูนย์ ยังไม่เข้าเนี่ยมีอะไรให้พูดเกี่ยวกับ สามจุดหนึ่ง เต็มเลย ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเนี่ยในสักประมาณวันวันที่ ยี่สิบสี่เนาะวันพุธ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปไกด์สอนวิธีเล่น สอนวิธีปั้นจงหลีหรือปู่มอแลกนะครับ ก็สำหรับจงหลีก็เป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ยังไม่ได้เปิดก็ควรเปิดเนาะเพราะแบบเป็นตัวละครที่เป็น support อะเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในเกมเลยตอนนี้ ก็รอติดตามชมได้เลย ส่วนวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ